สวัสดีค่ะโอ้โหสองสาวกำลังกินนมกล่องเล็กน่ารักเชียวโอ้ฝากกดติดตามน้องๆไว้ด้วยนะคะ พี่เชอมีทำอะไรอยู่คะ โอ้ดูรูป
ดูประเทศ
<laughs> หรอคะโอ้โหดูรูปอยู่โอ้นี่เป็นรูปแม่กับพี่เชอมีตอนเด็กนะคะเนี่ยโอ้โหน่ารักเชียว <laughs> ไหนเอ่ยไหนเอ่ยมินดาแม่ดูซิอ่านี่รูปพี่เชอมีตอนเด็กค่ะโอ้โหอยู่ทุ่งดอกไม้น่ารักเชียวโอ้รูปนี้น่ารักมากเลยแม่อุ้มพี่เชอมีนะคะอยู่ทุ่งดอกไม้
มาทหาร
โอ้สองสาวได้ขนมจากพ่อมาอีกแล้วค่ะเนี่ยโหตุ้ยตุ้ยกันเลยอ่ะอ่าแต่ว่าตอนนี้ได้เวลานิทานแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเรากินขนมไปด้วยแล้วก็ฟังนิทานไปด้วยโอเคไหมคะอ่าถ้าอย่างนั้นไม่รอช้าค่ะไปกันเลย นิทานเรื่องแรกของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องลิงและชายหาปลากาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณบึงน้ำอันกว้างใหญ่ที่ชาวบ้านใกล้ๆละแวกนี้ชอบมาหาปลากันเป็นประจำเช่นเดียวกับชายผู้นี้วันนี้เขาก็ได้ออกมาหาปลาและได้วางอวนดักปลาไว้ที่แม่น้ำ ฮะวันนี้ขอให้โชคดีนะค่ะให้ได้ปลาเยอะๆขอให้ปลามาติดอวนของข้าเยอะๆนะ <laughs> ชายผู้นี้ได้กล่าวให้กำลังใจกับตัวเองเขาใช้เวลาตลอดช่วงเช้าในการตั้งอวนและเมื่อถึงตอนเที่ยงชายหาปลาก็จะกลับไปที่กระท่อมของเขาเพื่อกินข้าวเที่ยง เฮ้ยได้เวลาเที่ยงแล้วข้าเริ่มจะหิวข้าวแล้วสิ กลับไปหาอะไรกินที่กระท่อมก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาดูปลาใหม่ เมื่อชายหาปลาได้เดินกลับไปที่กระท่อมก็มีลิงตัวหนึ่งที่คอยนั่งเฝ้าดูเหตุการณ์ตั้งแต่เช้ามันดูอยู่ตลอดและคิดว่าตัวมันเองก็สามารถวางอวนหาปลาได้เหมือนกับชายผู้นี้ เฮ้ยเจ้ามนุษย์คนนี้ใช้อวนหาปลาหรือ ดูมันก็ไม่ยากนะข้าน่ะนั่งดูตั้งแต่เช้าละจดจำได้หมดว่าทำยังไง เจ้าทำได้ข้าก็ทำได้เช่นกันมาดูสิข้าจะหาปลาได้เยอะกว่าเจ้าไหม ฮ่าฮ่า ว่าแล้วเจ้าลิงก็ไม่รอช้าก็ได้หยิบอวนอีกปากหนึ่งของชายหาปลาที่วางอยู่ริมแม่น้ำขึ้นมาดู แต่เจ้าลิงนั้นไม่รู้วิธีใช้อวนมาก่อนจึงได้แต่พลิกไปพลิกมาสุดท้ายอวนนั้นก็พันกันจนยุ่งเหยิงไปหมด ไหนไหนมาดูสิ เอเมื่อเมื่อกี้นี่มนุษย์คนนั้นมันทำมาดูง่ายเหลือเกินนะ แล้วมันไปยังไงต่อละทีนี้ข้าน่ะพลิกไปทางนั้นพลิกไปทางนี้ก็ไม่เห็นเหมือนเจ้ามนุษย์คนนั้นมันทำเลยนะเออ้าวโอ้ทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะพันหัวพันตัวข้าไปหมดแล้วนี่แกะยังไงล่ะ และทันใดนั้นเองเจ้าลิงก็ได้ก้าวพลาดตกลงในแม่น้ำ โอ้ยังไงนี่โอ้พุบตบ โอ้ยแย่แล้วค่ะทำอย่างไรดีล่ะทีเนี้ยตกน้ำแล้ว จะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้เจ้าอ้วนนี่พันตัวข้าจนหาทางแกะออกไม่ได้แล้วนี่ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยข้าด้วย เจ้าลิงเจอสถานการณ์ที่คับขันแล้วด้วยอวนที่พันตัวมันอยู่นั้นทำให้มันไม่สามารถดิ้นเพื่อให้หลุดพ้นได้และมันยิ่งพยายามดิ้นมากเท่าไหร่อวนก็ยิ่งพันตัวมันให้ยุ่งเหยิงมากขึ้นเท่านั้น จนสุดท้ายเจ้าลิงก็หายใจไม่ออกและจมน้ำตายในที่สุด โอ้ยช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วยอ้อ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจงรู้จักประมาณตนคนเรามีความสามารถต่างกัน นิทานเรื่องแรกของวันนี้ก็จบไปแล้วค่ะเด็กๆดูก็น่าสงสารเจ้าลิงเหมือนกันนะคะช่างเวทนามันเหลือเกินพอเห็นชายจับปลานะคะเขาใช้อวนดูเหมือนง่ายนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์เนี่ยใช้อยู่เป็นประจำแล้วก็รู้วิธีใช้นะคะแต่มันไม่ใช่สำหรับกับเจ้าลิงนะคะต่อให้เจ้าลิงเนี่ยเฝ้าดูเหตุการณ์ยังไงก็ทำไม่ได้เหมือนชายผู้นี้นะคะสุดท้ายหายนะก็ต้องมาถึงตนเองค่ะ ต่อไปเป็นนิทานเรื่องที่สองค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องแม่ไก่กับแมว กาลครั้งหนึ่งณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีบ้านแม่ไก่กับบ้านแมวอยู่ข้างๆกัน ซึ่งแม่ไก่ก็รู้ดีว่าแมวนั้นไม่เคยมีจุดประสงค์ที่ดีกับแม่ไก่แม่ไก่จึงได้ระวังตัวมาอย่างตลอด จนวันหนึ่งแม่ไก่ก็ล้มป่วยลงและแมวบ้านข้างๆก็ได้รู้ว่าแม่ไก่นั้นไม่สบาย เจ้าแมวจึงได้ออกอุบายทำทีว่ามาเยี่ยมแม่ไก่แต่สุดท้ายแล้วเจ้าแมวก็มีแผนอยู่ลึกๆนั่นก็คือจะจับแม่ไก่กินเป็นอาหาร เมื่อแม่ไก่ป่วยหนักจนไม่สามารถออกไปหาอาหารกินเองได้เจ้าแมวผู้มีแผนร้ายจึงได้เดินทางไปเยี่ยมที่บ้าน เมื่อไปถึงหน้าบ้านมันก็ได้ตะโกนถามแม่ไก่ไปว่า แม่ไก่แม่ไก่จ๋าอยู่ไหมจ๊ะแม่ไก่ผู้น่าสงสารเป็นอย่างไรบ้างได้ข่าวว่าไม่สบายนะจ๊ะก็เลยมาเยี่ยมหากมีปัญหาอะไรก็โปรดบอกข้านะข้าจะช่วยเหลือสุดความสามารถเลยจ้ะแม่ไก่จ๋า เงาเงา เมื่อเจ้าแมวพูดจบมันก็มีทีท่าว่าจะเข้าไปในบ้านของแม่ไก่ แม่ไก่เห็นเป็นเช่นนั้นก็รู้สึกสังหรณ์ใจกลัวเจ้าแมวจะมีแผนร้ายแม่ไก่จึงรีบตอบเจ้าแมวไปว่า ขอบใจมากจ้าขอบใจมากเจ้าแมวที่หวังดีกับข้านะแต่สิ่งที่ข้าอยากได้น่ะก็อยากจะขอร้องให้เจ้าก็คือไม่ต้องมาเยี่ยมข้าอีกเลยนะเพราะว่าข้านะกลัวเจ้าจะติดหวัดจากข้ากลับไปเสียเถิดข้าเป็นห่วงเจ้า จากนั้นแม่ไก่ก็รีบปิดประตูและหน้าต่างอย่างแน่นหนาเพื่อไม่ให้เจ้าแมวจอมเจ้าเล่ห์เข้าไปในบ้านได้เจ้าแมวจึงต้องจำใจกลับบ้านในที่สุด
หายเสียแผนหมดเลยแม่ไก่รู้ดีจังเลยนะขนาดป่วยไข้ไม่สบายยังรู้อีกว่าข้ามีแผนร้ายรีบป้องกันตัวเองเชียวเฮ้ยกลับบ้านมือเปล่าอีกแล้วค่ะหวังจะกินไก่สักตัวอดตามเคยเงี้ยวเงี้ยว
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้มีสติปัญญาย่อมรอดพ้นจากกลอุบายของผู้ประสงค์ร้าย เรื่องที่สองก็จบไปแล้วค่ะเด็กๆดูสิคะแม่ไก่นั้นมีสติปัญญาอยู่ตลอดเวลานะคะรู้ว่าใครที่มีประสงค์ร้ายกับเรารู้ว่าใครที่เป็นอันตรายกับเราต่อให้แม่ไก่ป่วยไข้เพียงใดก็ไม่มีทางไว้วางใจผู้ที่ประสงค์ร้ายกับเราได้ค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องที่สามเรื่องสุดท้ายของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องลากับวัว กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วณโรงนาแห่งหนึ่งได้มีลาตัวหนึ่งกำลังลากหินโม่ใหญ่วนไปวนมา เจ้าลาตัวนี้รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองยิ่งนักที่สามารถทำเช่นนี้ได้เจ้าลาจึงได้พูดกับตัวเองขึ้นมาว่า
ฮ่าช่างน่าอัศจรรย์จริงๆนะที่ข้าสามารถเดินตลอดทั้งวันโดยที่ไม่หยุดพักแม้แต่ม้าที่ขึ้นชื่อว่าวิ่งเร็วที่สุดยังเดินได้ไม่ไกลเท่าข้า
แต่เมื่อสิ้นเสียงของเจ้าลาก็ได้มีวัวตัวหนึ่งเพิ่งเดินกลับมาจากหาอาหารและเดินผ่านมาพอดีได้ยินคำพูดของเจ้าลาเข้ามันจึงทักท้วงขึ้นว่า <laughs> เจ้าลาข้าว่าเจ้าน่ะลองมองดูรอบๆตัวเจ้าให้ดีก่อนนะที่จะมาพูดจาโอ้อวดเช่นนี้น่ะจริงๆแล้วเจ้าก็แค่เดินวนเป็นวงกลมไปรอบๆเท่านั้นเองซ้ำยังไม่ได้ก้าวเท้าออกจากนอกรัศมีเครื่องโม่แม้แต่ก้าวเดียว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เมื่อเจ้าลาได้ยินเจ้าวัวทักท้วงเช่นนั้นก็ไม่มีอันใดจะพูดต่อด้วยความที่ละอายเป็นจริงดังที่เจ้าวัวว่าตนเองนั้นเก่งได้เพียงเดินวนรอบเครื่องโม่เท่านั้นมิได้ไปไหนไกลจากนี้เลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนเขลาไม่สามารถปกปิดความเขลาของตนเองได้
อานิทานจบไปแล้วเด็กๆสนุกไหมคะ โอ้โห กินขนมกันต่อเนื่องนะคะฝากกดติดตามน้องๆไว้ด้วยค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแม่มีนิทานสนุกๆมาแบ่งปันแบบนี้อีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายอ่ะจุ๊บๆค่ะสวัสดีค่ะ